สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชกรศรีมี่ ชื่อเล่นชื่อมิน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มาจากโรงเรียนวัดบางขนุนค่ะ วันนี้จะมา present เรื่องการจัดการขยะ แยกให้ถูกถัง ทิ้งให้ถูกสี ดีต่อเราและดีต่อโลก ขยะมีทั้งหมด 4 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ ขยะย่อยสลาย ขยะย่อยสลาย คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย และสามารถนำกลับมาทำเป็นปุ๋ยได้ เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เป็นต้นค่ะ ประเภทที่ 2 คือ ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปคือขยะที่ไม่สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยได้ และไม่สามารถนำกลับมาทำเป็นรีไซเคิลได้ สามารถย่อยสลายได้ยาก เช่น เศษขนม เปลือกลูกอม เป็นต้นค่ะ ประเภทที่ 3 คือขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลคือขยะที่นำสามารถกลับมาแปรรูปใหม่ได้ เช่น ขวดพลาสติก กล่องนม ลังกระดาษ และกระดาษ เป็นต้นค่ะ ประเภทที่ 4 คือขยะอันตราย ขยะอันตราย คือขยะที่เราควรเก็บให้มิดชิดและทิ้งให้มิดชิดที่สุด เช่น หลอดไฟ กระป๋องยาฆ่าแมลง และถังน้ำมันเป็นต้นค่ะ มาตรการ 3 ช 1. ใช้น้อย 2. ใช้ซ้ำ 3. แปรรูปการใช้ 1. ใช้น้อย Reduce คือลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายยาก เช่น ลดการใช้ถุงพลาสติกมาใช้ถุงผ้าแทนค่ะ 2. ใช้ซ้ำ ใช้ซ้ำ คือ reuse การนำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้อีกโดยไม่ผ่านขบวนการแปรรูปหรือแปรสภาพค่ะ ประเภทที่ 3 คือ แปรรูปการใช้ Recycle การนำขยะรีไซเคิลหรือวัสดุเหลือใช้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ